โอ้ย
จับตาดูพี่เชอร์
จับตาดู
เออ
ช่วยกันทิ้งหน่อยนะแดงวงการบันเทิง
เนี่ย คือตอนนี้หน้าแดง
อ้าว
แล้วเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ตอนจบ
จริงค่ะ เธอไม่ต้องเหล่ากบเหล่าดินสอหรอก เพราะว่าคำพูดและหน้าตาของเธอก็แหลมแทงใจฉันให้อ่อนได้โอ้อะไรเนี่ย
อะไรวะไอ้นี่
เดี๋ยวนะ วิว
อีกรอบได้ปะมันสัญญาณขาดอ่ะ
หน้าแหลมเป็น คนหน้าแหลม
มันมีการพูดกระตุกกระตุกด้วยนะนะอ่ะคิดนิดหน่อย
ฟังไม่ค่อยทันอ่ะ เหมือนแบบลิ้นพันนิดหน่อย เอาไว้เอาไว้อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
อีกรอบเหรอคะสัญญาณไม่ดีเหรอคะ
ค่ะ
เนี่ย
เอาเอาจริงเหรอคะ
ขำ
พี่เขาบอกสัญญาณไม่ดีเมื่อกี้มันกระตุก
เออมันกระตุกมันกระตุก
เจนนิสก็คือไปแล้วด้วย
มีคนโทรมาพอดี
สัญญาณกระตุกแปลว่าต้องเอาอันเดิมหรือเปล่าคะหรือว่า
อันเดิมก็ได้แต่แบบพูดให้จบ
ไม่เอาดีกว่ามันดูแบกเอาอะไรดีอ่ะเออโอเค โอ้ขนลุก
ลุ้นด้วยลุ้นด้วย
ว่ากันว่าถอด square root นั้นก็ถอดยากนะคะ ถอดยากมากใช่ค่ะในทางคณิตศาสตร์นะคะ แต่ว่าฉันจะถอดเธอออกจากใจนั้นยากกว่า
โอ้
อะไร
โมยว่าฉันไม่รู้
นี่นี่มันใส่เนี่ย
เป็นการแอลแบบแบบนักวิทย์
เลือด
ขนาดมุกเขายังวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เลยนะ
พอแล้วพอเถอะพอเถอะนะพอเถอะนะ โอเคครบแล้วค่ะครบแล้ว.